สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ห้าแยกวาไรตี้วันนี้นะครับ เราจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมนิทรรศการสื่อสร้างสรรค์ How to Know รถม้าลำปางที่มิวเซียมลำปางครับ
ค่ะนิทรรศการข้างในจะเป็นยังไงนั้นตามกันมาเลยค่ะ
ตามไปเลยครับ
รัชพันธ์คารพันธ์ค่ะ เป็นนักวิจัยจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการท่องเที่ยวสถาบันวิจัยพหุศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ก่อนหน้านี้คือเรามาทำงานเกี่ยวกับเรื่องเมืองน่าอยู่สร้างสรรค์แล้วโจทย์ประเด็นที่สำคัญหนึ่งที่คนลำปางให้ความสำคัญก็คือเรื่องของรถม้าลำปางกำลังจะหายไป ในช่วงก่อนสถานการณ์โควิดอะค่ะเราพบว่ารถม้าลำปางจริงแล้วอะมีประมาณหนึ่งร้อยกว่าคัน พอเกิดช่วงวิกฤตโควิดสถานการณ์โควิดเนี่ยหรือตอนนี้เหลือประมาณที่ขับจริงๆอะประมาณสี่สิบกว่าคันสำหรับนิทรรศการรถม้าลำปางเนี่ยคือที่มาที่ไปก็คือว่าเราได้มีโอกาสเข้ามา เก็บข้อมูลทำภาพยนตร์สารคดีนะคะโดยที่มีสารถีรถม้าเนี่ยเป็นคนเล่าเรื่องในมุมต่างๆที่ชาวลำปางเองอาจจะไม่เคยเห็นหรือว่ามีเกร็ดความรู้ที่บางเรื่องที่ยังไม่ได้ถูกสื่อสารออกมาเช่นในเรื่องของการฝึกม้าการทำเครื่องหนังรถม้านะคะม้าฝึกคนคนฝึกม้าเป็นยังไงนะคะเรื่องราวของรถม้าที่มีความเชื่อมโยงกับกิจกรรมของเมืองลำปางอนอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาตั้งแต่ที่รถม้าเดินทางเข้ามาถึงลำปางที่มากับรถไฟนะคะก็จะมีเรื่องราวเรื่องเล่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยมาจนถึงปัจจุบันนะคะมีชุดนิทรรศการภาพถ่ายนะคะที่ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่เราได้มาทำงานที่นี่นะคะรวมถึงของที่นำมาจัดแสดงวัตถุที่นำมาจัดแสดงอะค่ะเช่นกรรไกรตัดขนม้าอันนี้อาจจะเป็นชิ้นเดียวในประเทศไทยแล้วก็ได้ที่มีอยู่ที่ในอยู่ที่ลำปางนะคะกรรไกรตัดขนม้าตัวนี้ถ้าไปดูดีๆจะเห็นปีคศที่ผลิตที่ทำนะคะอ่าแล้วก็จะมีของทางสมาคมรถม้าที่มีวัตถุมาช่วยจัดแสดงตรงนี้ด้วยค่ะแล้วก็เกือกม้าจากฟาร์มม้าโพนี่ค่ะ นิทรรศการชุดนี้ค่ะเราจะจัดแสดงอยู่สามเดือนค่ะก็คือเริ่ม จากวันที่สี่กรกฎาคมค่ะไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายนเลยนอกจากตัวภาพยนตร์สารคดีนอกจากตัวนิทรรศการที่เราจัดแสดงนะคะก็ยังมีเรื่องของ เอ็ม วี ที่ร่วมกับโรงเรียนลำปางกัลยาณีแต่งขึ้นมาใหม่ในเพลงรถม้าลำปาง สองพัน ยี่สิบสาม นะคะก็ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เผยแพร่เหมือนกันนะคะก็ก็คงจะเร็วๆนี้อันนี้เป็นความความร่วมมือกับโรงเรียนลำปางกัลยาณีค่ะก็คือเป็นเรื่องราวของรถม้าลำปางตลอดระยะเวลาประมาณหนึ่งปีที่เราพยายามเก็บแล้วก็มาถ่ายทอดออกมาเป็นภาพยนตร์สารคดีแปดเรื่องแปดตอนนะคะก็ถ้าได้ฟังสารถีในภาพยนตร์สารคดีหลายๆคนที่สะท้อนเรื่องราวเกี่ยวกับรถม้าที่เป็นจิตวิญญาณที่เป็นชีวิตที่เป็นที่เขามีความผูกพันนะคะก็อยากให้คนลำปางแล้วก็คนที่มีโอกาสได้เดินทางมาที่จังหวัดลำปางเนี่ยได้มาชมนะคะเพราะว่าตรงนี้ยังไม่ได้เผยแพร่ที่ไหนมิวเซียมลำปางเป็นที่แรกที่เราที่เราจัดแสดงแล้วก็เผยแพร่ก่อนที่จะประชาสัมพันธ์ข้างนอกค่ะ
ภายในนิทรรศการสื่อสร้างสรรค์ How to Know รถม้านะคะ ก็ยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะ ให้แก่ท่านที่มาชมนิทรรศการได้ทำกิจกรรมร่วมกันด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับผมเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปทำแผ่นรองแก้วรูปม้าสวยๆนะครับที่มีชิ้นเดียวในโลกไม่ซ้ำกับใครนะครับและก็เราได้ใช้ฝีมือของตัวเองในการทำด้วยนะครับจะเป็นยังไงเราลองไปทำกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปทำแผ่นรองแก้วรูปม้าสวยๆแบบนี้นะครับก็สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้เลยนะครับโดยมิวเซียมลำปางเปิดให้บริการทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลา เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นครับ
ค่ะเราสองคนนะคะก็อยากเชิญชวนชาวลำปางนะคะ มาเยี่ยมชมนิทรรศการ How to Know รถม้าลำปางให้ได้นะคะ เพราะว่ากิจกรรมนะคะจัดที่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วครับนิทรรศการนี้นะครับก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับยาวไปจนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เลยครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราสองคนกับรายการ ห้าแยกวาไรตี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ